สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมมาแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าจะแลกได้จริงไหมกับโทเค็นนะครับผมเพื่อนซี้ครับหรือบัดดี้คอยตัวนี้เลยนะครับผมเออแล้วจะบอกว่าหมดเขตวันไหนนะครับผมหรือไม่หมดหรือยังไงวันนี้มีคำตอบหมดเลยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่จะ top up นะครับพี่ขอแนะนำให้ top up วันที่สองนะครับผมจะได้ของใหม่นะครับผมอันนี้คือเป็นของเก่าแล้วนะ เพราะว่าวันที่สองประมาณวันที่หนึ่งหรือวันที่สองเนี่ยมันจะมีทางหน้าของ เอ็ม โฟร์ Up Well มานะครับผมก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมก็คือจะมี เอ็ม โฟร์ มังกรสีทองไอ้สีแดงสีทองบ้าอะไรสีแดงมานะครับผมโอ้โหขยันผลิตเหลือเกินเนาะเราก็เติมไม่ไหวแล้วเนาะ <laughs> โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมหรือหมัดไฟหรืออะไรเงี้ยคือสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะพี่ขอแนะนำแอปนี้เลยนะเอาไปลองเล่นดูนะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ได้ฟรีๆไปเลย coin นะครับเอาไปแลกบัตร TrueMoney เลยนะเอาละครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยเพชรเด้งเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับห้าร้อยเพชรหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆไปเติมเกมนะครับผมพี่มีแอปดีๆมานำเสนอนะครับเติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมนี่เลยแอปแอปนี้เลย Happy Dummy นะเป็นเกมเก็บ coin นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างและสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็บอกเลยมี coin แจกฟรีด้วยนะครับเป็นเกมเก็บ coin สะสม coin ตัวนี้นะครับเอาไปใช้แลกบัตร True Money ไปเติมเกมหรือเติมเงินเข้ามือถือครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสามารถหา coin ได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมมาสำหรับคนที่สนใจนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับผมและใส่โค้ดตัวนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผมรับเลยห้าร้อย coin นะครับใส่ตามนี้เลยโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผมเออก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมใส่เข้าไปเลยได้ไปเลยห้าร้อย coin นะครับผมโอเคก็เก็บ coin ไปเรื่อยนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะแลกบัตร True Money ได้ยังไงครับเมื่อ coin ครบกำหนดแล้วนะครับให้เรากดไปตรงสีเหลืองข้างล่างนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปเลยมันจะเด้งเข้ามานะครับเป็นสามโหมดนะครับผมสามอย่างอันแรกเติมเงินนะครับอันที่สองแลกบัตร True Money นะครับผมโอเคอันแรกนะครับผมเติมเงินเข้ามือถือนี่เลยเป็นค่าโทรหักเติมเงินเติมเกมได้เลยนะครับผมหักเติมเกมได้เลยสองนี่นะครับแลกบัตร True Money เอาบัตร True Money นะครับผมไปเติมในแอปของ Garena นะครับหรือเว็บ Garena ได้เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยเติมเกมแบบฟรีๆต้องแอปนี้เลยครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลย เชื่อพี่ดิ ใครที่อยากเติมเกมหรือหารายได้เสริมเติมมา True Money Wallet นะ ไปซื้อของในเซเว่นกินซื้อขนมกินก็ได้นะครับผมโอเค เกมนั้นเก็บ coin ไปเรื่อยนะ เติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมมามาดูแล้วพูดถึงโทเค็นตัวนี้นะครับผมสำหรับคนที่เก็บมาได้ไหมครับร้านค้าเพื่อนซี้นะครับผมร้านค้าเพื่อนซี้ก็คือนี่เลย สามารถเอาโทเค็นตัวนี้ที่เป็นรูปเนี่ยบัดดี้คอยตัวนี้นะครับผมไปแลกได้เลยมีชุดฟรีสามชุดใช่ไหมอ่าชุดฟรีสามชุดนะครับผมอ่ะก่อนจะไปเผื่อคนที่กดเข้ามาดูนะครับยังงงอยู่นะครับผมว่ามันทำยังไงนะครับผมอ่ะก่อนอื่นมาดูก่อนเลยนะครับจะเก็บโทเค็นนี้ได้นะครับผมก็ต้องสร้าง ไอ ดี ไก่ขึ้นมาก่อนหรือ ไอ ดี ที่เป็นรูปคนนะครับที่มันมีรูปหกวันตรงนี้นะครับผมเนี่ยหกวันเจ็ดวันสิบสองวันสิบอะไรเนี่ยคือเป็น ไอ ดี เด็กใหม่นะครับผม ไอ ดี แบบนี้สร้างขึ้นมาเลยและทีนี้พอสร้างขึ้นมานะครับผมพูดถึงคนที่ยังไม่รู้เนาะก็มาสังเกตอีตรงที่มันเป็นรูปนี้ครับนี่คือคนที่เราเล่นแล้วจะได้คอยนะครับผมเออประมาณนี้เลยซึ่งไอตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์คือเพื่อนซีนะครับผมสำหรับคนที่เล่นทำระบบลิงก์หรือไอเทมอะไรต่างๆจะได้ฟรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยให้สังเกตตัวนี้เห็นไหมจะมีโบนัสทีมเห็นไหมมันบอกอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็เสร็จแล้วก็ไปเล่นโหมดอะไรก็ได้นะครับผมฆ่าตัวตายก็ได้อะไรก็ได้นะครับก็จะได้บัดดี้คอยมานะครับแบบนี้เลยสำหรับคนที่ทำระบบลิงก์ก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะครับผมอ่านี่คือขนาดไม่เดินนะเดินยังได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคิดดูยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับผมเออคือเอาไปฆ่าตัวตายเฉยๆได้เป็นร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็สำหรับคนที่เพิ่งเก็บนะครับผมกับบัดดี้คอยนะครับผมเออบัดดี้คอยบัดดี้คอยนะร้านค้าเพื่อนซีสามารถแลกชุดฟรีได้สี่ชุดถึงประมาณสี่ชุดนะแล้วก็มีของแลกอีกมากมายนะครับผมว่าก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมก็ทำการเล่นมาเรียบร้อยแล้วก็คือจับคู่กับเพื่อนซีคือ ไอ ดี ไก่แหละเออก็สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเช็คก่อนดีโทเค็นมีเท่าไหร่แล้วโทเค็นมีประมาณสักยี่สิบเจ็ดนะครับผมโอ้โหบอกเลยโคตรเอาโคตรได้โคตรโดนนะครับผมเล่นทุกวันเลยวันละสามอ่ะและสามารถรับสูงสุดได้วันละแค่สามอันสามเหรียญนะครับผมเออวันต่อไปคือก็ต้องเล่นอีกวันละสามเหรียญสามเหรียญไปเรื่อยๆนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราจะแลกชุดผู้หญิงกันบ้างนะครับชุดผู้ชายมีเป็นกระบุงเลยโคตรจะเยอะนะครับผมโอเคชุดผู้หญิงนะครับผมเอาอ่านางรำไหมเขาเรียกอะไรชุดไทยนะครับผมแหมนางรำมันน่ากลัวไปต้องแต่งหน้าให้มันด้วยนะนี่ชุดผู้ชายจะได้ชุดนี้นะครับผมที่เขาเสียตังค์ไอเสียเพชรกันเลดไลท์นะครับผมกางเกงอ่านี่อาอาทิตยาอาทิตยาอากิตยาอะไรนะอ่าอากิตยาอาทิตยาเหรออาทิตยาเออไม่อาผิดอาถูกอยู่ได้อาทิตยาเหรอโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ชุดนี้แลกมาแล้วนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยโอ้โห อาทิตยานะครับผมชื่อชุด กูเลยเชื่อเลยโอเคกางเกงนี่เป็นไงเราได้มาได้มาเฮ้ยเดี๋ยวแค่นี้พอนะครับผมโทเค็นไม่พอก็ต้องรอเล่นใหม่นะครับผมแลกประมาณสิบเอ็ด สิบสามโทเค็นเองนะครับผมได้ทั้งชุดเลยนะครับผมนี่ชุดไทยแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยทำน้องผู้หญิงน่าชอบนะครับชุดผู้ชายก็จะเป็นชุด Red Knight นะครับผมโอ้โหเป็นผ้าปิดปากอะไรอย่างงี้สวยๆเลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยโคตรได้โคตรโดนโอ้โหโคตรสวยสวยจริงและโทเค็นนี้ได้ฟรีๆด้วยเล่นกับเพื่อนซีนะครับผมก็จะได้ทางด้านของบัดดี้คอยมาเลยเออบัดดี้คอยเขาก็แจกฟรีนะคือแบบโหแบบมันมันมีแบบ สิทธิประโยชน์มากมายคือถ้าเกิดเราไปเล่นกับ ไอ ดี ไก่ๆอ่ะ ไอ ดี ใหม่ๆอ่ะเออ ไอ ดี ใหม่ๆ ไอ ดี ใหม่คือใครที่ทำระบบลิงก์อยู่มันได้คูณยี่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือโคตรจะดีนะครับผมเนี่ยสังเกตที่เป็นรูปคนนะครับผมตรงนี้เลยเออสวยเลยนะครับผมสวยสวยจัดว่าเด็ดว่าโดนเลยนะครับผมโอ้โหดูดิโอ้โห เนี่ยมันก็มีเป็นบางคนที่กลับมาเล่นนะที่เป็นรูปแรงขีดนะครับผมแรงไม้ใช่ไหมเออตัวนี้นะขี้หึงอะไรประมาณนี้คือจะเป็นทางด้านของอ่า สามารถเล่นแล้วได้บัดดี้คอยนะครับหรืออ่าร้านค้าเพื่อนซีนั่นแหละก็คือสามารถแลกของในนั้นได้เนาะโอเคเดี๋ยวเอาตัวละครผู้หญิงไปแต่งตัว ชุด มันชื่ออะไรนะนิ ติ อนิตยาอะไรวะมันชื่อชุดไทยอะไรเออมันชื่ออะไรวะชื่อชุดกันเลยตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้สวยไหมโคตรสวยบอกเลยสวยจัดสวยจัดจัดดูดิโอ้โหโคตรได้โคตรโดน สวยมากโอ้โหดูดิดูดิไม่ โหนี่ชุดไทยนะครับผมบอกเลยชุดไทยแสดงความเป็นไทยถือปืน เอ เค ไล่ยิงกัน <laughs> เกินแต่ก็ชุดก็สวยดีก็เป็นแฟชั่นใช่ไหมดูดีนี่เออสวยสวยสวยจัดว่าสวยเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับหมดเขตวันไหนลืมบอกหมดเขตวันไหนนะครับตั้งใจฟังให้ดี มาจนกว่ารูป โทเค็นอ่ารูปรูปที่เป็นรูป อันที่มันเป็นรูปสองสีอะครับผมก็คือข้างบนเนี่ยก็คือไอ้สีเดียวนี่ไอ้นี่เป็นรูป รูปสีทองทองนะครับมันจะหายไปมันถึงจะหมดเขตนะครับผมไม่มีหมดเขตโอเคป่ะคำตอบก็คือไม่มีหมดเขตถ้าเกิดคนนี้หมดเราก็ไปเล่นคนใหม่นะครับผมประมาณนี้เลยโอเค <coughs> ชิวๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็มีของอีกมากมายนะแต่ไม่ต้องไปสุ่มหรอกเชื่อพี่รอ A รอ เอ็ม โฟร์ นะครับผม เอ็ม โฟร์ คืนนี้นะครับผมวันที่สองแล้วก็เตรียมเพชรไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมก็ใครที่อยากได้ เอ็ม โฟร์ Up Well นะครับผมเป็นมังกรแดงนะครับผมก็มาคืนนี้แล้วเนาะโอเคก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย